สวัสดีชาวราศีเมถุนนะครับประจำปี 2558 นะครับ ภาพรวมๆสำหรับดวงนะครับของชาวราศีเมถุนเนี่ยนะครับ ผมว่าปีนี้วุ่นวาย นะแต่นะครับการวุ่นวายนั้นเนี่ยแต่สิ่งที่ได้มาผมใช้คำว่าเกินคาดจะเกินคาดเสมอนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าสำหรับเด็กเรียนหนังสือเนี่ยนะครับสำหรับคนเรียนหนังสือหรืออะไรก็ตามเนี่ยอาจจะดูวุ่นวายอาจจะดูยุ่งยากเลยอะไรก็ตามแต่สุดท้ายเกรดที่ได้มาเนี่ยมันก็มีโอกาสจะเป็นไปได้ว่ามันจะดีเกินคาดกว่าที่สิ่งที่เราทำลงไป เรื่องหน้าที่การงานก็เช่นกันนะครับผมมองว่าเป็นปีที่ จะมีอุปสรรค ต่างๆนานาเกิดขึ้นในตัวมันเองนะครับแต่สุดท้ายก็ยังดีเกินคาดเช่นกันนะครับก็ผมใช้คำว่าเกินคาดเอาไว้ก่อนนะครับปีนี้เนี่ยมันเป็นปีของการเคลียร์ปัญหา ปัญหาอะไรก็ตามที่ค้างอยู่ในปีที่แล้วจนมาถึงตรงนี้ ทุกอย่างจะค่อยๆจบลง สบายๆนะครับไม่ต้องไปเร่งไปรีบมันนะครับเวลามันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเองทุกๆเรื่องนะครับ การงานการเงินความรักหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมมองว่ามันก็จะค่อยๆดีขึ้นคือเวลามันจะรักษาตัวมันเองนะฮะ ส่วนเรื่องของการงานเนี่ย ทำนายไว้ว่านะครับใครทำงานใดๆอยู่ก็ตามสิ่งที่ทำอยู่นั้นเนี่ยยังคงดีอยู่ มีเกณฑ์จะได้งานใหม่ๆหรือจะมีธุรกิจหรือค้นพบธุรกิจอะไรใหม่ๆแบบฟลุกๆหรือบังเอิญทีเดียว โชคลาภที่ดีนะครับไม่ต้องหาไกลนะครับอยู่ที่คำพูดตัวเองนะครับปีนี้เป็นปีที่อาจจะต้อง พ่นเยอะหน่อยนะครับพ่นเยอะหน่อยคุณเยอะคุยเยอะหน่อย เจรจาเยอะหน่อยโชคลาภเนี่ยมันอยู่กับสิ่งที่คุณพูดมานะครับจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนเรื่องของความรักเนี่ยปีนี้ผมคิดว่าเป็นปีที่ผมเรียกมันว่าปีเจ้าเสน่ห์ นะสำหรับคนโสดเนี่ยเจ้าเสน่ห์แน่นอนเจ้าเสน่ห์แน่นอนนะครับคนเข้าคนออกมีคนไปคนมาคนนู้นคนนี้นะครับแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยยังดูลันลาลันลาอยู่ยังไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับก็ถ้าเป็นตัวเองนะครับเกิดราศีนี้เนี่ยระวังเรื่องความเจ้าชู้ของตัวเองนะครับมันก็จะมีปัญหาได้นะครับแต่ก็อาจจะถึงไม่ถึงขั้นใหญ่โตหรือก็ตามแต่ก็สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงอะนะแต่ถ้าเป็นแฟนคุณนะครับหรือว่าคุณมีแฟนหรืออะไรก็ตามก็อาจจะต้องตรวจตาเป็นพิเศษนิดนึงนะครับเพราะเขาก็มีเกณฑ์จะเจ้าชู้ด้วยเช่นกันนะครับจะซื้อทรัพย์สินอะไรก็ตามผมมองไปในเรื่องของ คอนโดมิเนียมนะครับตึกแถวอาคารพาณิชย์หรืออะไรก็ตามแบบนี้ถือว่าค่อนข้างจะเด่นคิดจะเรียนอะไรเพิ่มเติมนะไปทางภาษาหรือว่าค่อนข้างโดดเด่นดีนะครับเป็นคนมีเสน่ห์ คำว่ามีเสน่ห์เนี่ยผมไม่ได้ตีความถึงเรื่องชู้สาวเสมอไปนะครับคำว่ามีเสน่ห์ก็หมายความว่าจะเข้าหาใครเจรจากับใครอยู่กับใคร หาใครอย่างไรเนี่ยเขาจะชอบเราเขาจะช่วยเหลือเราจะเป็นแบบนี้การเงินการทองหามากยังใช้เก่งอยู่นะครับก็จะใช้ไปในลักษณะอย่างเช่นว่าเรื่องฟุ่มฟุ่มเฟื่อยเฟื่อยนู่นนี่นี่นั่นยังคงจ่ายไปอยู่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินถ้าคิดจะเก็บออมอะไรก็ตามเนี่ยแปลงมาให้รูปมันเป็นในเรื่องของทรัพย์สินนะครับแปลงเป็นในรูปของกิจการไปหรืออะไรก็ตามเนี่ยน่าจะเก็บอยู่ได้ดี สุขภาพนะครับให้ระวังเรื่องภูมิแพ้นะครับให้ระมัดระวังในเรื่องของน้ำหนักนะครับสำหรับคนที่เริ่มจะมีอายุมากแล้วเนี่ยนะครับก็ให้ระวังนิดหนึ่งแล้วกันนะน้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นเร็วนะครับจะเป็นแบบนี้หรือสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับถ้าฟังดวงของราศีนี้อยู่นะครับก็ให้เรามาระวังในเรื่องของคอเลสเตอรอลนะครับเรื่องระบบไขมันนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อุบัติเหตุร้ายแรงไม่มีนะครับความสูญเสียใหญ่โตนะครับความสูญเสียอื่นๆไม่มีปรากฏนะครับ ยังไงขอให้โชคดีจริงๆนะครับเรื่องสุดท้ายจริงๆนะครับก็ปีนี้นะครับถ้าเชื่อนะครับหรือมันเป็นส่วนของความเชื่อนะครับ ไปพบไปเจอนะครับพระสังกระจายที่ไหนนะครับหรือพระพิฆเนศนะครับสององค์นี้นะครับไหว้ขอพรท่านนะครับคุณก็จะโชคดีไปตลอดทั้งปีนะครับพระพิฆเนศให้คุณขอเพื่อความสำเร็จนะครับพระสังกัจจายให้ขอเรื่องเงินนะครับ ยังไงขอให้โชคดีจริงๆนะครับแล้วโอกาสหน้าในปีต่อไปเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ